สำหรับเรื่องการจับเหรียญค่ะ คือไปมาทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ ก็ครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยก็คือไม่เคยหวงเหรียญเลยคือแบบให้จับได้สบายมากแล้วก็ผลลัพธ์มันก็คือแบบ
เออ อ๋อมี
ลอกแล้วก็เป็นรอยเยอะเยอะมากๆ
อ๋อ
แล้วอันนี้มันเป็น เวทีสุดท้ายสำหรับการเป็นนักกีฬาสำหรับหนูหนูก็แบบค่อนข้างที่จะหวงนิดนึงนะคะขออภัยด้วยค่ะ
เออ ได้ครับ
จับมือแทนจับหน้าได้ค่ะ
เพราะหลายคนมองตอนแรกคิดว่าเรายังไม่อธิบายผมก็นึกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจับแล้วมีอาถรรพ์
ใช่ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เออคิดว่าจะถือเคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือมันเหมือนมันเป็นเวทีสุดท้ายแล้วมันเป็นเหรียญที่หนูไม่สามารถไปเอาได้อีกแล้ว LA หนูก็คงไปหยิบเหรียญมาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นหนูก็ ขอแบบรักษานิดนึงแต่อันนี้ขอจับได้เลยค่ะแต่
ได้ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้มันแบบ มันลอกเป็นรอยอะไรพวกนั้น
เออ
แปลว่าจับมือหนูก็เหมือนจับเหรียญนั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ จับมือแทนเหรียญส่งผ่านไปเลย
ก็เลยเป็นแบบห่วงมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้าง แบบหวงแล้วก็แหวนอะไรแบบนี้หนูก็ไม่กล้าใส่เพราะตอนวันแรกๆใส่แหวนแล้วมันก็ไปขูดเหรียญตัวเองใช่แล้วหนูก็
อ๋อเกี่ยว
ตกใจถอดแหวนทิ้งเลย ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีอาถรรพ์
ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เพราะหลายคนรู้สึกว่ามีอาถรรพ์แต่พอหนูตอบมาทุกคนถามอ้าวเหรอ
ครับ
แล้วอย่างนี้ความมันเป็นเหรียญสุดท้ายเหรียญในชีวิตที่เป็นตำนานมันจะต้องมีวิธีการเก็บยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับหนูก็อยากจะแบบรักษาให้ดีที่สุดค่ะแบบก็จะเอาไปขึ้นแท่นแล้วก็แบบสปอตไลท์ส่องเลย
เอาเหรอไปเช็คที่เหรอ
ที่บ้านหนูค่ะ เป็นตู้โชว์ทำไว้อย่างดีค่ะสำหรับเหรียญอันนี้ก็จะเอาไว้แบบไว้ข้างๆกันแหละในอนาคตอาจจะต้องทำเหรียญแบบจำลองเพื่อที่จะแบบออกงานแบบนั้นค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังหาร้านไม่ได้แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงค่ะใช่
คล้ายๆนางงามที่ต้องมีมงกุฎที่ใส่มา
ใช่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 ประมาณ
เอออะไรนี้พอเราหนูรู้จักคนนี้คนก็ไปประโฟกัสเรื่องความรักหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
สำหรับหนูก็ยินดีตอบเสมอแต่เงี้ยมันดูความเขินอายอะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้มันมีความเขินอายไหม
หนูเห็นไหมคำตอบที่หนูไปไวรัลอ่ะที่หนูพิมพ์เองหนูตอบเองอ่ะ
เออ
อ๋อ
9 ปี
ค่ะก็เหมือนเป็นแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ
ที่โดนแก
คือไปไหนก็บอกทุกคนว่าเป็นเพื่อนกันทำให้ทุกคนมองว่าเป็นคู่กัดเป็นคู่ซีกันซะมากกว่าไปไหนก็แบบเรียกไอเนี่ยไอเนี่ยแต่ตอนนี้ก็แบบ
คุณจู
เหมือนคุณจูอาจูใช่ก็ต้องพูดเพราะขึ้นเพราะว่าเหมือน เปิดตัวแล้วเหมือนมันปลดล็อกไปแล้วค่ะพี่ตอนแรกมันแบบไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสเลยเพราะว่าเราก็มีความฝันเดียวกันคือเข้ามาในแคมป์ทีมชาติต่างมีความรักแล้วก็ ไม่อยากบอกใครเพราะถ้าบอกเนี่ยจะต้องโดนกลับบ้านเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดให้เนียนที่สุดค่ะแล้วฝันเราก็แบบอยากติดทีมชาติชุดใหญ่อยากไปโอลิมปิกด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบยอมอดทนรอเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะพอถึงเป้าหมายวันนั้นได้เหรียญทองปุ๊บก็ลง
เออ เก่ง
พูดเลย
รูปเลยใช่
เรารู้สึกไงหลายคนชอบแคปชั่นที่เราเขียน
อ๋อ
กับเรื่องจูอ่ะ
ค่ะก็แบบเหมือนมันเป็น หนังเรื่องนึงเหมือนมันแบบสมบูรณ์มากๆหนูก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันที่แบบเคยบอกว่าแบบเป็นเพื่อนกันมาตลอดใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจค่ะก็แบบที่มาถึงวันนี้ก็จูเนียร์ก็คอยอยู่เคียงข้างมาจริงๆค่ะเขาก็แบบเป็นนักกีฬาที่เก่งแล้วก็ซ้อมด้วยกันมาตลอดค่ะกว่าจะถึงวันนี้ก็เคียงข้างกันมาตลอดไม่ได้มาแค่วันที่ได้เหรียญทองวันนี้ค่ะ
แล้วเราอยากดูคำตอบของโค้ชไหมที่เขาไปถามโค้ชว่ารู้ไหมว่าเป็นแฟนกันโค้ชบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องรู้เพราะผมไม่อยากรู้
โค้ชบอกว่าผมไม่อยากรู้ใช่ค่ะเพราะถ้าโค้ชรู้เนี่ยก็จะต้องมีคนกลับบ้าน
ซึ่งโค้ชเป็นคนตั้งกฎนี้เอง
ใช่ค่ะก็เป็นโค้ชที่ตั้งกฎแต่จริงๆหนูว่าโค้ชก็อาจจะ
เขาอาจจะรู้แล้วแหละ
โค้ชบอกคนไม่อยากรู้เพราะถ้าโค้ชรู้ต้องให้กลับบ้าน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะโค้ชก็เลยไม่รู้ค่ะ
คนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้
ใช่ประมาณนั้นค่ะพี่แต่มีอยู่อีกหนึ่งอันค่ะพี่ที่เป็น
คือ
ถ้าทุกคนอ่านภาษาเกาหลีออกจะรู้ว่าหนูบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าหนูกับจูเนียร์แบบเป็นความสัมพันธ์ยังไงเพราะว่าที่สายหนูใช้สายจูเนียร์แข่งตลอดค่ะเป็นภาษาเกาหลีค่ะก็เหมือนเป็นการแบบเขาลงมาสู้กับเราก็ถือเคสแบบนั้นค่ะก็ถ้าอ่านภาษาเกาหลีออกก็จะได้ spoil ไปค่ะ
ก็คือเขาจะลงสนามไปพร้อมกับเราอยู่ข้างเราตลอด
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะก็เป็นสิ่งที่หนูเอาลงสนามด้วยแล้วสายมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเคารพบูชาตลอด
แล้ววันนี้คือเขามาในฐานะเป็นแฟนเราหรือมาฐานะคนดูแลเราผู้จัดการ
ถ้าเกิดเขาเอาเรื่อง
ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
ถ้าเกิด โอเค ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องหนูไปทำเป็นบทเรื่องยินดีไหม
เฮ้ยอยากจริงๆอยากให้แบบมาทำหนังมากๆแบบเหมือนมันเป็น
ใช่
ถ้าไม่ทำหนูจะทำเองแล้ว
เออทำเลยลูกเลยเรื่องเลย
คนบอกว่าเหมาะสมเพราะมันเป็นตำนานรัก9 ปีที่แบบ
ใช่ใช่แล้วหนูคิดว่าแบบมันจบสวยที่สุดแล้วแบบมันเหมือนความฝันที่วาดไว้แล้วมันจบได้ดั่งใจจริงๆคือแบบ
เออ
มันดีต่อใจแล้ว
เอาแสดงว่าเทนนิสยินดีที่ถ้าใครจะเอาพล็อตเรื่องของเราไปเป็น inspiration ในการทำ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะยินดีเพราะว่าแบบเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนด้วยเหมือนกับในการต่อสู้เพื่อความฝันของกันและกันค่ะ
แต่ยินดีมากๆถ้าหนูได้เล่น
เอ้ยไม่เป็นไรหนูอาจจะ
เอง
หนูเป็นที่ปรึกษาได้
ไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ใช่ใช่เป็นพล็อตเรื่องได้ค่ะก็แบบยินดีเพราะว่าแบบมันเป็นความเหนื่อยล้าที่แบบ
เออ
เราค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนแบบมาจนถึงยอดแล้วแล้ววันนี้มันก็เป็นตำนานไปแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบเราร่วมกันเขียนประเทศไทยร่วมกันทำค่ะ